ข้อมูลอื่นๆ เช่นมันมีพวก utility เอ่อพวกอุปกรณ์ใต้ดินไหม ไอการปนเปื้อนอะไรพวกนี้บางทีมันสามารถลงไปใน ท่อ อะไรที่เป็นช่องทางที่มันเขาเรียกว่า น้ำมันไปได้เร็วกว่า มันก็อาจจะ เบ้ไปได้ครับ ส่วนไอ้ไอ้ที่มันไม่มีเนี่ยคือมันไม่ไม่ได้เก็บตัวอย่างนะครับ คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู example ของเขาเองดีกว่า มันจะ โชว์เยอะกว่านี้ ในในออนไลน์ก็เข้าไปเล่นที่มันเป็น example ได้ครับ ลองลอง คลิกเล่นดูครับ เราปรับค่าอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเราเลือก substance เราเลือกรู้เบนซินแล้วก็ดู ดูเบนซินมันเข้มข้นที่ตรงไหน มัน plume มันเป็นยังไง เราจะมาเช็คเฮ้ยบ่อไหนเรามีปัญหานะ เรามาดูที่ trend and threshold อย่างเงี้ยครับ บ่อสิบเอ็ดขึ้นแดง ลอง run ดูอ่ะบ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งบ่อเจ็ด โทลูอีนเยอะบ่อหนึ่งอันนี้มัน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  run ไปนะครับ ถ้าเรา เราให้มันหยุดแล้วเราก็ลองลากไล่ดู ตัว ตัวใหม่ใช่อาจารย์นี้เป็นเป็น example ที่อยู่ใน online version อยู่แล้ว อันนี้ก็คือถ้าถ้าอยากรู้อยากลองเล่นนะครับ เข้าไปเล่นดูได้ครับ ก็ analyze แล้วก็ select อันเนี้ย แล้วก็เล่นดู อ่าข้อมูลข้อมูลสนามจริงมันจะไม่มันจะไม่หน้าตาแบบออกมาสวยอย่างนี้เป็นเป็นบางครั้งมันจะไม่สวยขนาดนี้ อย่างเงี้ยเห็นไหมข้อมูลมัน มันมีแนวโน้มไหมอ่าอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้รู้เพราะเราไม่ได้กดดู เราก็ดูว่ามันมีแนวโน้มไหม อันนี้มันเกาะข้อมูลมันเกาะกลุ่มกันดี แต่มันยังไม่มีแนวโน้มครับเพราะว่าค่า Mann Kendall ยังยังสูงอยู่ อ่า ประมาณนี้ครับ ลองดูบ่ออื่นในบ่อสิบเอ็ดก็ได้ครับ บ่อสิบเอ็ดเนี่ยอ่ามันเป็นสีเขียวแล้ว มันมีแนวโน้มแสดงว่ามันมีเทรนด์ แล้วเทรนด์มันขึ้นหรือลงก็คือ trend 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 มันขึ้น เพราะว่าค่า half life มันเป็น มันเป็นค่าน้อยกว่าศูนย์นะ คือค่าลบ แสดงว่าบ่อสิบเอ็ดเราอาจจะมีปัญหาเพราะว่า เก็บตัวอย่างไปแล้วมันมัน ค่าความเข้มข้นมันเพิ่มขึ้น บ่อสิบเอ็ดอยู่ตรงไหนแล้วก็ลองไปดูว่าเฮ้ยบ่อสิบเอ็ดมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรง อยู่ตรงขอบขอบ ขอบไซต์เลยครับอันนี้อาจจะมีเอ๊ะเราก็ต้องเราต้องเอ๊ะแล้วมันมัน มันจะไปต่อได้ไหมเนี่ยนี่ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มาติดตั้งบ่อเพิ่มตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม เพื่อจะ เพื่อจะได้รู้ขอบเขตการปนเปื้อนของมันไปไหนถ้ามันยังมีอยู่ต้องเถิบออกไปอีกไหม ต้องเถิบออกไปอีกไหมเนี่ยก็คือเนี่ย จี ดับเบิลยู เอส แดต มันมาช่วยเราตรงนี้ครับ เราเราจะพิจารณาร่วมกับแผนที่ของเราโอเคทางทิศใต้มันเป็น เป็นป่านะ โอเคเราอาจจะแบบเฮ้ยเป็นป่าแต่ว่ามันมีแนวโน้มจะไหลออก มันยังไม่มี receptor ที่เป็นแบบ sensitive receptor ก็อาจจะไม่ action เราอาจจะไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น ไม่ไม่ด่วนมากแต่ถ้าทิศใต้เรามีบ่อบาดาลอยู่ ซึ่งบ่อบาดาล บ่อบาดาลหรือบ่อน้ำใต้ดินชั้นตื้นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวดึงดึง plume มาก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นเป็น เป็นข้อมูลที่เราจะต้องดูครับเราถึง ใช้ไอ้ จี ดับเบิลยู เอส แดต เนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อการนี้นะครับ ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด อ่ะระดับน้ำใต้ดินมันมันมาทางนี้ก็จริงแต่ว่าทำไมมันถึงยังเข้มข้นอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยระดับอ่ะพอเราใส่ contour แล้วเราเริ่มดูออกแล้วนะน้ำใต้ดินมันไหลมาทางนี้ ตรงนี้มันอาจจะไม่มาตามก็ได้มันอาจจะมีอะไรอยู่ใต้ดินเป็นไปได้พวกแบบ พวกที่ น้ำมันซึมผ่านได้ยากหรืออะไรเงี้ยมันก็เลย เบ้ไปเบ้มาอะไรประมาณนี้ครับ ก็ เอ่อ การใช้เครื่องมือ จี ดับเบิลยู เอส แดต ความจริงแล้วก็ก็มีประมาณเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องลงโปรแกรม คือถ้าใช้กับ Excel ได้มันจะง่ายกับเรามากกว่าที่เราไม่ต้อง ข้อมูลเนี่ยมันมันจะไม่เซิร์ฟเวอร์มันจะมันจะตัดนะครับเวลาเราใช้ออนไลน์ถ้าเราใช้ใน Excel Add-in มันจะดีกว่า แล้วเดี๋ยวทางทางทีมเขาจะส่ง วิธีการลงไปเพิ่มเติมทีหลังนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยว ให้ทาง โอเคครับขอบคุณมากครับ อ่ะต่อ ฮะ ไม่มีใครเคยใช้ case study อะไรบ้าง
ไม่เอาไปเลย ยังยังอยู่ เอ่อ จะจะจะต่อ section ที่เหลืออีกไหมครับ อันอันนี้จะเป็น จะเอา กรณีที่บริษัทเคยทำมาให้ดูก็จะมีทั้งโปรเจกต์ตัวอย่าง ว่าว่าเราทำยังไงตั้งแต่เริ่มต้นในกรณีที่มัน มันมี พื้นที่ที่เราสนใจแล้วเราคิดว่ามันมีการปนเปื้อนเนี่ย เราจะทำอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มต้นจน จนกระทั่งมันจบโครงการนะครับ โทษทีที่มันเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ผมไม่มีเป็นสไลด์ PowerPoint นะครับอันนี้ ก็ เริ่มต้นสมมติเรามีมีโครงการหนึ่งที่เราสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น โรงงานพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนเรารู้ว่ามันมีการปนเปื้อนแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นเปื้อนไปขนาดไหนมากน้อยแค่ไหนปนเปื้อนอะไร โดยปกติเราก็ต้องอ่าผมจริงมันต้องเริ่มจากอันนี้ก่อน ภาพรวม flow ของมันว่าว่ามันทำอะไรบ้างนะครับตั้งแต่เริ่มต้นยันกระทั่งจบก็ ถ้าดูจาก flow นะครับอันแรกมันก็จะเป็นเรื่องของการเหมือนกับว่าเราก็ต้องตั้ง ตั้งเป้าในใจว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราเราต้องการอะไรจากจาก โครงการของเรานี้จุดสุดท้ายของมันเนี่ยมันจะเป็นอะไรพื้นที่ที่รับการปนเปื้อนมันจะพัฒนาเป็นอะไรหรือเปล่าเป็น เป็นเกี่ยวกับพื้นที่เชิงพาณิชย์หรือว่าใช้เพื่อเป็นสร้างเป็นคอนโดมิเนียมสร้างเป็นตึกทีหลังหรือว่ายังเป็นโรงงานต่อนะแล้วเราก็ พอเรารู้เป้าเราแล้วเราก็จะมากำหนดว่าแล้ว เราจะต้องศึกษาอะไรแล้วเราจะตั้งเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ในการ เปรียบเทียบถ้ากรณีมันมีการปนเปื้อนนะครับเพื่อเพื่อจะให้มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์เป้าหมายของพื้นที่ตรงนั้นนะครับ หลังจากที่ เรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลเบื้องต้น ประวัติการใช้พื้นที่ เท่าที่เราทำได้นะครับเมืองไทยก็ค่อนข้างลำบากในนิดนึงในเรื่องของการใช้พื้นที่ในอดีต ย้อนกลับไปเท่าที่จะทำได้แล้วก็ดูว่าเมื่อก่อนมันเคยใช้เป็นอะไรมันมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของหรือเปล่าเคยมีการปรับปรุงมา มากน้อยขนาดไหนแล้วก่อนหน้านั้นมันเคยใช้ทำอะไรบ้างรวมทั้ง มีสารเคมีอะไรบ้างที่ใช้ในพื้นที่อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ที่ที่เราจะต้องรวบรวมมาคล้ายๆกับทางกรมโรงงานนะครับว่าว่ามีสารเคมีอะไรเคยมีอุบัติเหตุรั่วไหลไหมถ้ารั่วไหลอยู่ตรงไหนพวกนี้มันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะ มาช่วยให้เราวางแผนในการเขาเรียกการประเมินทางด้านสิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้นรวมทั้งการกำหนดจุดว่าเราจะเจาะ บ่อตรงไหนติดตั้ง monitoring ตรงไหนแล้วก็เก็บตัวอย่างดินตรงไหนนะครับซึ่งจะเป็น step ของที่สองเรื่องของการทำ environmental site assessment นะครับ หลังจากนั้นก็พอเรามีข้อมูลเราก็จะเขาเรียกว่าเป็นการกำหนดเบื้องต้น ซี เอฟ เอ็น Site Conceptual Model เบื้องต้นจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วก็สารเคมีที่เราสนใจนะครับว่ามันเป็นอะไร แล้วก็จากจากตรงนี้ถ้าถ้า ได้แล้วพอเราไปเจาะ ติดตั้งบ่อ monitoring monitoring well เจาะดินอะไรต่างๆบางทีเราอาจจะต้องกลับมา ย้อนย้อนกลับไปกลับมานะครับมันจะเป็น process วนไปวนมา เราอาจจะต้องมาการเขาเรียกว่าอัปเดตแก้ไข ซี เอส เอ็ม ให้มันสอดคล้องกับผลที่เราได้นะครับว่าผลที่เราได้มันมีการปนเปื้อนที่น้ำที่ดินที่ระดับที่เท่าไหร่ตัว ซี เอส เอ็ม จะเป็นตัวบอกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาวางแผนว่าแล้วมันมีผลกระทบต่อ สุขภาพสุขอนามัยหรือว่านิเวศระบบนิเวศวิทยามากน้อยขนาดไหนตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ พอได้ปุ๊บเราก็มากำหนดเกณฑ์ว่าเออเราจะใช้อะไรเกณฑ์อะไรเป็นในในการเปรียบเทียบนะฮะเขาเรียกว่า develop risk assessment objective goal นะครับแล้วก็พอกำหนดแล้วเราก็มาดูอีกทีว่าข้อมูลที่เราอยู่เนี่ยเมื่อเทียบกับเกณฑ์เราเราเราพอจะเปรียบเทียบได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไป ทำการประเมินอีกรอบหนึ่งเพื่อเพื่อจะได้ข้อมูลที่มันค่อนข้างครบถ้วนเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกับ objective หรือว่า goal ของเรานะครับสมมติว่า ตรงนี้เขาบอกว่ามี significant data gap ไหมหมายความว่ามีมียังมีข้อมูลบางอย่างที่เราไม่มีหรือเปล่าถ้ามันมีเราก็กลับไปเบื้องต้นใหม่แล้ววนมาใหม่แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ สมมติว่ามันต้องมีการปนมันมีการปนเปื้อนแล้วเราจำเป็นต้องมีการฟื้นฟูนะครับก็ ลองมาดูว่า วิธีการฟื้นฟูมีอะไรบ้างที่มันเข้าข่ายเทียบกับปริมาณตัวสารเคมีที่เรามีรวมทั้งขนาดพื้นที่ที่มันปนเปื้อนด้วยว่าอะไรที่มันเป็นไปได้มาก list ออกมาให้หมดนะครับเพื่อเอามา ประเมินดูว่าอะไรที่มันจะเข้าข่ายมันอาจจะมีประมาณ สิบสอง วิธีการแล้วเราก็มาสกรีนออก ค่อยๆสกรีนออกเรื่อยๆลงลงเหลืออาจจะสัก สาม หรือ ห้า เพื่อจะเอามาทำ เป็นแผนเขาเรียกว่า remediation action plan ก่อนที่จะมาดูว่าแผนอะไรมันจะเป็นไปได้มากที่สุด ถ้าเกิดเราอันนี้มันเป็นมันมีอันนึงที่มันเป็นไปได้มากที่สุดแล้วเราก็เลือกมา based on criteria ที่เราตั้งอาจจะเป็น criteria ทางด้าน สังคมสิ่งแวดล้อม รวมทั้งอาจจะมีเรื่องของ sustainability ด้วยว่าเออถ้าเกิดเราจะดูตรงนี้ด้วยมันมันจะยืนยั่งยืนขนาดไหน ถ้าเกิดเราใช้วิธีการบำบัดประเภทนั้นนะครับ แล้วก็ พอเราได้ตัวเลือกออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาทำการออกแบบ ออกแบบตามตามระบบที่เราเลือก แล้วก็ ทำการก่อสร้างรวมทั้งก็ก่อสร้างเสร็จก็ operate monitor แล้วก็ ถ้ามันได้ถึงเป้า เราอาจจะต้อง monitor ต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อให้ได้มั่นใจว่า ผล ต่างๆที่เราตั้งเกณฑ์ไว้มันไม่มีปัญหาละเพราะถ้าเกิดมันอยากอาจจะมอนิเตอร์อีกสัก สองสาม ปีหรือ ห้า ปี ถ้าเกิด ภายในช่วงเวลานั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ก็ก็จะจบโครงการนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะกลับไป ข้อมูลเบื้องต้น อันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับ เป็นพื้นที่ เมื่อก่อนมันเป็นคลัง คลังน้ำมันนะฮะในประเทศแถบเอเชียเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ใช่บ้านเรานะครับ ก็อยู่ติดบริเวณ แม่น้ำนะฮะซึ่งปกติมันเป็นเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วส่วนใหญ่คลังก็จะอยู่ติดที่บริเวณที่มันสามารถที่จะขนถ่ายสินค้าได้ง่ายนะครับ ก็ เขา สัญญาเช่าหมดก็จะมีการ รื้อถอนพวกถังออกแล้วก็ develop ไปเป็น commercial area เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวก อาจจะเป็นคอนโดมิเนียมริมริมแม่น้ำประมาณนี้นะครับ ก็ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ เราก็เข้าไปหลังจากที่เขาทำการรื้อถังต่างๆพวกนี้ออกหมดละเป็นพื้นที่โล่งๆ อย่างที่บอกนะครับ เราก็ต้องไปเขาเรียกทำ phase one phase one หรือ phase ขั้นตอนขั้นที่หนึ่ง เพื่อจะดูว่าเอ้ยมันมีถังอะไรบ้าง ถังพวกนี้เป็นดีเซล แก๊สโซลีน หรือว่าเป็นน้ำมันเตา ตรงไหนมีอะไรอีก นอกเหนือจากนั้น และประวัติย้อนหลังไปเท่าเท่าที่เราเท่าที่เราจะหาได้นะครับ ว่าก่อนที่จะเป็น เป็นคลังน้ำมันเนี่ยมันทำอย่างอื่นได้ไหม แล้วก็ตรงไหนบ้างที่มีจุดที่เรียกว่าที่เราสนใจก็จะเป็นพวกถังใต้ดินนะครับเพราะว่าถังใต้ดินมันอยู่ตรงไหนเขารื้อออกไปแล้วเป็นยังไงรื้อหรือยัง ยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปกลับมาเนาะ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งตอนตอนที่เราทำ phase one นะครับ เราก็ไปดูว่าพื้นที่มันเป็นยังไง เราก็ไปเจอว่าตรงนี้เป็นเป็นระบบน้ำเสียเดิม แล้วก็มีถังสารเคมีเก็บ มีการหกรั่วไหล เราก็บอกว่าเออพื้นที่ตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงที่จะมีการปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นดินน้ำใต้ดินนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ไฟปั๊มก็มีการใช้ดีเซล แต่ว่า ไม่มีเขาเรียกว่า secondary containment อาจจะมีการรั่วไหล เราก็มองว่าเออเฮ้ย น่าสนใจเหมือนกันเนาะก็คิดว่าเป็น area หนึ่งที่เราเราสนใจ ลักษณะสไตล์เนี้ยครับเราเพื่อเพื่อ เพื่อที่จะ ระบุข้อพื้นที่ที่เราสนใจ แล้วก็คือเราไม่ต้องการที่จะเจาะพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่ เราอาจจะโฟกัสไปตรงจุดที่เราสนใจก่อน ดูซิว่ามันมีการปนเปื้อนไหมแล้วถ้าเกิดมีการปนเปื้อนเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าขยายขอบเขตไปเรื่อยๆ ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็พอจบปุ๊บเราก็จะมาอันนี้เป็นตัวอย่างว่าเราก็ define พื้นที่ที่ไฮไลท์นะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่เราสนใจ ตรงเนี้ยเราก็จะมีการวางแผนว่าเราจะเจาะ บ่อ หรือตั้งบ่อหรือว่าเจาะแค่ซอยบ่อเราจะเก็บตัวอย่างอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับสารเคมีที่ที่เขาใช้ในพื้นที่ อันนี้เป็นเรื่องของ phase one นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งคือ เบื้องต้นเราก็จะวางแผนภาพรวม ตั้งแต่แรกเลยว่าเออเราจะทำการ investigate เริ่มต้นประมาณกี่เดือนทำ human ทำ assessment กี่เดือน human health risk assessment เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดจะ ออกแบบระบบด้วยเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คือเป็นภาพใหญ่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซอยย่อยๆทีหลังตอนแรกอาจจะต้องแบบวางแผนแบบเผื่อๆไปเยอะๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าตกลงแล้วมันจะใช้เวลาศึกษาเท่าไหร่แต่ปกติโดยทั่วไปก็อาจจะประมาณปีสองปีเป็นต้นไปนะครับพอค่อนข้างนาน อันนี้เป็นพื้นที่เมื่อกี้ อันนี้พอเรา หาข้อมูลแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคงต้องเจาะไปทั่วเลยอ่ะ ก็ก็ เจาะกันหมดครับ หลายๆจุด มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดผมไม่ได้เห็นว่าหนึ่งร้อยแปดซอยบอแล้วก็เก็บสองร้อยกว่า sample แล้วก็ติดตั้งไป แปดสิบสี่จุดติดตั้งบ่อบ่อบ่อสำรวจระบบน้ำใต้ดินนะครับ ครับ ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณสิบขึ้นไปสิบคูณสิบอะไรประมาณนี้ สิบสิบห้าแล้วแต่ครับ <coughs> แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมโชว์มันมี พื้นที่ที่ติดกับ เดี๋ยวผมกลับไปเนาะ มีแม่น้ำนะ ตรงนี้เขาก็เลยมีเขาเรียกว่าเป็น retaining wall ของเก่าอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันลึกเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรากังวลเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดสมมติมีการปนเปื้อนจริงๆแล้วมันไหลไปทางเนี้ยมันอาจจะไปกระจุกตัวอยู่ตรงบริเวณ retaining wall เนาะแล้วก็การจะไปขุด ตรงเนี้ยก็ค่อนข้างยากนะว่าเพราะว่า มันก็ไกลในน้ำด้วยแล้วก็ ตัว retaining wall อาจจะอาจจะพังลงมาได้นะครับ นี่ฮะที่ที่เราไปเจอก็ จากผลที่เราสำรวจ เจาะ ดินติดตั้งบ่อเราก็พบว่าน้ำมันค่อนข้างตื้นประมาณเมตรถึงสองเมตรแล้วก็ดินก็จะเป็นเนี้ย silt clay sand ติด มันอยู่ใกล้แม่น้ำเนาะมี มี retaining wall ตัวนี้นะครับแล้วก็ บางจุดก็ยังมีพวกน้ำมันคราบน้ำมันอยู่แต่ว่า มันก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่น้ำมันไม่มีพวก บี เทค ก็คือเป็น ที พี เอช เป็นหลัก Total Petroleum Hydrocarbon เนาะไม่มีเบนซีนโทลูอีนเอทิลเบนซีนไซลีน จากนั้นเราก็เอาข้อมูลที่เราได้เนี่ยส่งให้กับทางเขาเรียกเป็น Human Health Risk Assessor กับ Ecological Risk Assessor นะครับเขาก็จะทำการประเมิน ดูว่า ผลที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อ สุขภาพอนามัยขนาดไหนมากหรือน้อยแล้วก็มีความเสี่ยงต่อระบบนิเวศหรือเปล่านะครับก็จากการทำการเปรียบเทียบเขาเรียกว่า Tier วัน Screening เหมือนเป็น standard มาตรฐานก่อนนะครับว่าว่าผลที่เราได้มาเนี่ยมันเกินหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่า มีแค่ตัว ที พี เอช นะครับที่เป็นประเด็นแล้วก็ตะกั่วอาร์เซนิกโครเมียม สี่ตัวเป็นหลักนะครับอันนี้ Tier วันเบื้องต้นนะฮะ ส่วน พื้นที่บริเวณนี้มันไม่มีการใช้น้ำใบน้ำบาดาลเพราะฉะนั้นความเสี่ยง กรณีถ้าเกิดน้ำบาดาลปนเปื้อนเนี่ยมันก็มีน้อยเลยเพราะว่าไม่มีการใช้น้ำการสัมผัสน้ำก็ไม่มีนะครับแล้วก็ receptor ในอนาคตก็จะเป็นคนที่เข้ามาใช้ในพื้นที่นี้รวมทั้งกับ พวกคนงานก่อสร้างที่เขาต้องมีการขุดดินก่อสร้างบริเวณพื้นที่นี้นะครับแล้วก็ แม่น้ำตอนนั้นจริงๆก็ไม่ได้เป็นแม่น้ำที่สำคัญอะไรอาจจะมีการปนเปื้อนมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็เลยมองว่า ตัว ecological receptor เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับสำหรับกรณีนี้ พอเราได้ข้อมูลเบื้องต้นจากการสรุปของเรียกว่า Tier วันเนี่ยเราก็ไปทำ Tier ทู Tier ทู ก็คือ ไปดูเฉพาะเจาะจงเฉพาะ site นั้นแหละ screening criteria มันก็จะเปลี่ยนไปอาจจะ สูงขึ้น จากเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสรุปหลังจากทำ Tier ทู นะครับ Tier ทู ออกมาก็ปรากฏว่า เขาบอกว่า Lead Arsenic Chromium Heavy Metal ตอนแรกที่เราคิดว่าเป็นประเด็นเนี่ยมาดูละ มัน มันยังอยู่ใน ความเข้มข้นที่ยอมรับได้อยู่ไม่มีประเด็นต่อสุขภาพอนามัยนะครับ ก็ ก็เลยจะตัดตรงนี้ออกไปนะครับ อันต่อไป ที พี เอช ก็เหมือนกัน ก็ถือว่าไม่มีผลแต่เขาบอกว่า ถ้าไม่เจอตัวนี้ก็ไม่ไม่มีผลนะแต่ที่ยังเจอเนี่ยเราก็ต้องจัดการกับมันอยู่เพราะว่าคนที่มาขุดเนี่ยถ้าเกิดเขายังต้องสัมผัสกับพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยง นะครับ พอเขาทำการประเมินเขาจะกำหนดเกณฑ์มาให้เราว่า สมมติว่าเรา เก็บตัวอย่าง ดูนู่นดูนี่เก็บตัวอย่างดินเกณฑ์ที่เราจะมาเปรียบเทียบควรจะเป็นเท่าไหร่สำหรับกรณีนี้เขาบอกว่า